ต่อจากนี้ไปขอเชิญพบกับรายการประตูมขสู่ชุมชน รายการสาระดีๆจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นรายการนี้ออกอากาศเป็นประจำทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา 6:30 น.ถึง 7 น.ทาง FM 103 MHz แห่งนี้ผลิตรายการโดยศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นดำเนินรายการโดยรองศาสตราจารย์ดร.ธีระฤทธิรอด
สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับรายการประตูมขสู่ชุมชนกลับมาพบกับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมเช้านี้อีกนะครับวันนี้เรากำลังจะคุยกับท่านวิทยากรนะครับในเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต เนื้อ วัวและควายนะครับหรือกระบือตลอดจนการเพิ่มคุณภาพของเนื้อที่ผลิตนะครับโดยวันนี้เรามีท่านวิทยากรจากคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น คือท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุทธิพงศ อุริยะพงศ์สรรค์นะครับ มาทักทายท่านวิทยากรกันก่อนนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้นะครับ ก็ขออนุญาตเข้าสู่ประเด็นคำถามเลยนะครับว่า ในสถานการณ์ปัจจุบันในภาคอีสานซึ่งถือว่าเป็นภาคที่มีการ เลี้ยง โคกระบือ จำนวนมากในปัจจุบัน
ครับ
มีข้อมูลเป็นยังไงบ้างครับเรียนเชิญครับ
ครับอันดับแรกนะครับผมอยากจะขออนุญาตเรียนว่าประเทศไทยของเราเนี่ย เมื่อประมาณปี 2551 เนี่ยเรามีวัวควายอยู่ประมาณ 6 ล้านตัวเศษนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับในแถบอาเซียนแล้วเนี่ยเราก็จะอยู่อันดับ
ครับ
3 ประเทศที่มีขออภัยอยู่อันดับ 2 ประเทศที่มีมากที่สุดในอาเซียนของเราก็จะเป็นพม่าอยู่ในก็สูงกว่าของเราประมาณก็อยู่ที่ประมาณ 10 ล้าน รองลงมาก็คือประเทศไทย แล้วก็รองลงมาอันดับ 3 ก็จะเป็น เวียดนามนะครับอันนี้คือปริมาณโคเนื้อนะครับซึ่งในวัวเนื้อที่เรามีอยู่เนี่ยปี
ครับ
54 เนี่ยปรากฏว่ามันลดลงมาเหลือ 6.5 ล้านตัวนะครับแต่ก็เราก็ยังคงเป็นอันดับ 2 อยู่พม่าก็เป็นอันดับ 1 ในจำนวน 6.5 ล้านตัวเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นวัวพื้นเมือง จะขออนุญาต บอกให้ท่านผู้ฟังได้ทราบนิดหนึ่งก็คือถ้าเป็นวัวเนื้อเนี่ยมันจะแบ่งออกได้เป็น 3 กลุ่ม กลุ่มแรกเราเรียกว่าเป็นโคพื้นเมือง ก็คือวัวตัวเล็กๆที่เราเห็นสีแดงๆนี่แหละครับ แล้วก็กลุ่มที่ 2 ก็คือเป็นการที่ทางราชการหน่วยราชการโดยเฉพาะกรมปศุสัตว์ได้เอาวัวพื้นเมืองของเราไปผสมกับวัวที่มาจากต่างประเทศ มาจากทางสหรัฐอเมริกาเรียกว่าวัวอเมริกันบรามัน
ครับ
ก็จะเป็นวัวตัวใหญ่ขึ้นมา และกลุ่มที่ 3 ก็จะเป็นวัวที่เราเอาไปผสมกับวัวของยุโรป อย่างเช่นวัวชาโลเล ก็จะออกมาเป็นวัวโพนยางคำนะครับแต่ว่าในประเทศไทยเราไอ้
อืม
6.5 ล้านตัวเนี่ยกว่า 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ยังคงเป็นวัวพื้นเมืองอยู่
ครับ
แล้วก็มีวัวลูกผสมของอเมริกันกับลูกผสมของยุโรปอีกประมาณสัก20 กว่าเปอร์เซ็นต์ ไอ้วัวขุนที่พวกเราได้ยินคำว่าโพนยางคำกันเนี่ยก็มีอยู่น้อยมากนะครับมีอยู่ไม่ประมาณสักผลิตปีหนึ่งก็ประมาณสัก
อืม
20,000 กว่าตัวเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
ทีนี้ตัวเลขตรงนี้เนี่ยเป็นที่น่าสนใจก็คือว่าเรามีวัวอยู่ 6.5 ล้านตัวเนี่ยแต่ปริมาณการกินแต่ละปีเนี่ยปริมาณการบริโภคแต่ละปีเนี่ยเราบริโภคอยู่ที่ประมาณ 1,200,000 ตัว ต่อปีนะครับในขณะที่
ไม่พอเราผลิตไม่พอ
เราผลิตไม่พอในขณะที่แต่ละปีที่เราผลิตเนี่ยเราผลิตได้ประมาณปีละประมาณ2เกือบ 200,000 ตัวเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละปีเราก็ขาด หลายท่านอาจจะถามว่า
เราต้องนำเข้า
ส่วนใหญ่แล้วจะนำเข้ามาในลักษณะที่เท่าที่ผมดูตัวเลขเนี่ยน่าจะนำเข้ามาอาจจะเข้ามาไม่ค่อยถูกต้อง หมายความว่า เท่าที่ผมตรวจสอบดูทางพม่าทางลาวเนี่ยทางลาวเนี่ยนะมีพรมแดนติดกันทางลาวเนี่ยคงจะไม่ได้เข้ามาเพราะว่าเขาก็ค่อนข้างจะน้อย
เนื่องจากมีพรมแดน ครับ
เพราะฉะนั้นที่มาจริงๆเนี่ยน่าจะมาทางแถบพม่าหรือบังคลาเทศหรืออินเดียซึ่งเขามีปริมาณมากกว่านะครับอันนั้นก็เป็นตัวเลขที่ผมอยากจะขออนุญาต
อืม ครับ
ให้ผู้ฟังได้ รับทราบนะครับส่วนควายหรือว่ากระบือเนี่ยเป็นตัวเลขที่น่าตกใจนะครับปี 2500 นะครับปี 2539 เมื่อประมาณ 14-15 ปีที่แล้วเนี่ย ไทยเรามีควายเป็นอันดับหนึ่งในแถบอาเซียนเรามีอยู่ 3 ล้านตัวเศษ
ครับ
ในขณะที่พม่าเนี่ยเป็นอันดับ 2 อยู่ที่ 1.2 ล้านตัวแล้วก็เวียดนามอยู่อันดับ3นะครับอยู่อันดับ 3 ทีนี้พอเวลาผ่านไปเนี่ย ปัจจุบันนี้เนี่ยปี 53 เนี่ยตัวเลขอยู่ที่เราตกลงมาจากอันดับ 1 กลายมาเป็นอันดับ 3 อยู่ที่
ครับ
1.66 ล้านตัวพม่าเนี่ยก็เพิ่มเป็น 3 ล้านตัวนะครับแล้วเวียดนามเนี่ยเขาจะคงที่ไว้อยู่ที่ประมาณสัก 3 ล้านตัวอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวเลขตรงนี้เนี่ยปรากฏว่าคนไทยเราเนี่ยกิน บริโภคเนื้อควายอยู่ประมาณปีละประมาณ 200,000 ในขณะที่เราผลิตได้ปีละประมาณ 150,000 ตัวเพราะฉะนั้นตัวเลขตรงนี้เนี่ยเราก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มของพวกเราผมก็เลยคิดว่าเราน่าจะหาแนวทางในการที่จะทำการวิจัยและก็บริการวิชาการในการที่จะหาแนวทางในการเพิ่มปริมาณการผลิต
อืม
ทั้งวัวควายนะครับให้เกษตรกรได้ทราบว่าสัตว์ทั้งสองชนิดนี้มีศักยภาพแล้วก็มีความต้องการสูงนะครับถ้าผลิตออกมาแล้วเนี่ย ปัญหาทางด้านการตลาดเนี่ยจะไม่มีนะครับเพราะแค่บริโภคภายในประเทศก็ไม่ค่อยจะเพียงพออยู่แล้วครับ
ครับ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับ ท่านอาจารย์สุทธิพงศ์ได้บอกว่า ปริมาณ เนื้อวัวเนื้อควายที่ใช้บริโภคในประเทศไทยเนี่ยเราผลิตไม่พอเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเสียเงินเสียดุลการค้ากับประเทศใกล้เคียงที่เราต้องไปซื้อเข้ามาทีนี้เลยเกิดแนวทางที่อาจารย์รวมกลุ่มอาจารย์นักวิชาการมาร่วมกันทำวิจัย
ครับ ครับ ครับ
นะครับในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตหรือการเพิ่มคุณภาพของเนื้อนะครับเช่น
ครับ ครับ
วัวพันธุ์พื้นเมืองมันตัวเล็กทำยังไงมันจะตัวใหญ่ก็พยายามเอามาผสมก็ปรับปรุงพันธุ์ไปอาจารย์ครับในกลุ่มวิจัยที่อาจารย์พูดถึงนะครับในกลุ่มวิจัยดังกล่าวเนี่ย เริ่มมายังไงมีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับที่จริงกลุ่มพวกเรา ว่าไปแล้วเราก็เป็นอาจารย์ที่สอนทางด้านการผลิตโคเนื้อและกระบืออยู่
ครับ
นะครับแต่ทีนี้ว่า
มีความเชี่ยวชาญ
เราก็มีความทำงานวิจัยทางด้านนี้มาและเราก็เห็นศักยภาพ
ครับ
นะครับในการที่จะผลิต วัวควายให้มีประสิทธิภาพการผลิตและมีคุณภาพเนื้อที่ดีขึ้นเราก็เลยมีการตั้งกลุ่มรวมทั้งปัญหาทางด้านการตลาดในอนาคตถ้าเรามี AEC เนี่ยเราจะมีผลกระทบกับผู้ผลิตของเราไหมเราก็จะเชิญอาจารย์ทางด้าน เศรษฐศาสตร์นะครับมาร่วมกันเพื่อที่จะงานวิจัยของเราเนี่ยน่าจะเป็นตั้งแต่การผลิตจนกระทั่งออกสู่ตลาดนะครับเพื่อที่จะให้ปัญหาการผลิตเกิดน้อยที่สุดแล้วก็เกษตรกรที่สนใจอยากเข้ามาผลิตเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการที่จะ ก้าวเข้ามาสู่อาชีพการผลิตโคเนื้อและกระบือครับ
ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับที่พี่น้องเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะภาคอีสานของเรานะครับจะได้มีโอกาสเข้ามาร่วมหรือรับเอาความรู้ที่ผ่านการ วิเคราะห์หรือวิจัยเรียบร้อยแล้วนำไปใช้ประโยชน์แล้วก็ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจหรือการกินดีอยู่ดีของประชาชนในภาคอีสานและประเทศไทยในภาพรวมนะครับเรียนถามอาจารย์ต่อครับว่าปัจจุบันนี้กลุ่มวิจัย นอกจากมีทาง สัตวศาสตร์เศรษฐศาสตร์แล้วยังคุยไปถึงเรื่องการค้าระหว่างประเทศอะไรด้วยไหมครับตรงนี้
ครับตรงนี้ก็คิดว่าคงจะเป็นทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับที่เราได้
เศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศ
เศรษฐศาสตร์ระหว่างอาจจะตอนขณะนี้ยังไม่ถึงเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศเพียงแต่ว่าเราได้คุยกับอาจารย์ที่อยู่ทางด้านเศรษฐศาสตร์การเกษตรว่าในอนาคตถ้าเปิด AEC ขึ้นมาแล้วเนี่ยผลกระทบจะเกิดอย่างไรแล้วก็เกษตรกรที่จะเลี้ยงเนี่ยควรจะปรับตัวอย่างไรระบบการตลาดที่เรามีอยู่นะครับการผลิตการตลาดการฆ่าสัตว์เราจะมีวิธีการอย่างไรบ้างลืมบอกท่านอาจารย์ธีระไปว่าไอ้วัวควายที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ย ที่เราบอกว่ามีอยู่ 6.6 ล้านตัวในประเทศไทยและควายอยู่ที่ 1.6 ล้านตัวในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว 70-80% อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเรานี่เองครับ
ใช่ นะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องเกษตรกรในภาคอีสานนี่แหละเป็นตัวจักรสำคัญที่จะทำให้เกิดการนำความรู้ไปใช้เกิดคุณภาพที่ดีต่อการผลิต
ครับ ครับ
เนื้อของทั้งโคและกระบือนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็ขออนุญาตเรียนท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมนะครับว่าหากสนใจจะเข้ามามีส่วนร่วมเป็นแหล่งทดลองหรือเข้าขบวนการของโครงการวิจัยก็ ยินดีนะครับทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุทธิพงศ อุริยะพงศ์สรรค์นะครับซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มวิจัยการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และการเพิ่มคุณภาพเนื้อของโคกระบือนะครับก็จะได้นำเข้ามาสู่ขบวนการวิจัยอย่างที่จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับสำหรับการสนทนาในช่วงแรกนะครับผมขออนุญาต พักสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยในเรื่องรายละเอียด ต่อไปในช่วงที่2พักสักครู่ครับ
ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังฟังรายการประตูมขสู่ชุมชน รายการสาระดีๆจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ท่านผู้ฟังสามารถแสดงความคิดเห็นต่อรายการได้ที่ ศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น เบอร์โทรศัพท์ 043-348-983 หรือทาง Facebook ประตูมข.สู่ชุมชน และท่านผู้ฟังท่านใดมีข้อคิดเห็นที่โดนใจทีมงาน ทางเราก็มีของที่ระลึกส่งไปให้ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับกลับมาในช่วงที่2ของรายการประตูมข.สู่ชุมชนของเช้านี้นะครับเรายังอยู่กับท่านวิทยากรคือรองศาสตราจารย์ดร.สุทธิพงศ อุริยะพงศ์สรรค์จากภาควิชาสัตวศาสตร์คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เมื่อช่วงแรกเราคุยกันถึงเรื่องของโครงการการวิจัยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตตลอดจนเพิ่มคุณภาพเนื้อของโคกระบือช่วงนี้ผมจะมาคุยลงไปในรายละเอียดผมสมมุติว่าถ้าผมเป็นประชาชนที่นิยมหรือ ก็ชอบที่จะทานอาหารเนื้อวัวเนื้อควาย อาจารย์ครับเผื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่รู้สึกไม่ชอบ ก็อาจจะไม่ทราบข้อดี มันมีอะไรบ้างสำหรับเนื้อวัวเนื้อควายเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ครับสำหรับเนื้อวัวเนื้อควายที่เราบริโภคกันในประเทศเนี่ย หลายท่านอาจจะบอกว่ามันสู้วัวเนื่องจากว่าเราเป็นวัวของเราเป็นวัวพื้นเมืองแล้วก็เป็นควายซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นควายที่ไม่อายุมาก แล้วก็นำเข้ามาฆ่าเพื่อเอาเนื้อในการบริโภคหลายท่านอาจจะติว่าถ้าเทียบกับเนื้อวัวขุนแล้วเนี่ย มันจะมีลักษณะเหนียวกว่านะครับไม่น่าบริโภคนะครับแต่ว่าถ้าเรานำเอาข้อดีของเนื้อวัวเนื้อควายมาคุยกันเนี่ยเราก็จะพบว่าเนื้อควายหรือเนื้อวัวเนี่ยข้อดีก็คือว่ามีไขมันน้อยมากนะครับไขมันที่พวกเรากำลังกลัวว่าถ้ากินเนื้อวัว
อืม อืม
ถ้ากินเนื้อวัวแล้วจะทำให้อ้วนขึ้นเนี่ยเนื้อวัวเนื้อควายมีไขมันน้อยมากนะครับนอกจากนี้เนื้อวัวเนื้อควายยังมีคอเลสเตอรอลต่ำกว่า
อืม
เนื้อหมูเนื้อไก่นะครับอยู่ที่ประมาณเนื้อวัวเนื้อควายอยู่ที่ประมาณ106มิลลิกรัมในขณะที่เนื้อหมูเนี่ยจะสูงกว่านี้ประมาณอาจจะถึง150นะครับนอกจากนี้ถ้าเราลงลึกลงไปนะครับเราพบว่า กรดไขมันที่มีอยู่ในเนื้อวัวเนื้อควายเนี่ยเป็นกรดไขมันที่จำเป็นนะครับเรียกว่ามีลิโนลิอิกสูงซึ่งกรดไขมันพวกนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคในแง่เป็นองค์ประกอบของฮอร์โมนต่างๆนะครับทำให้ร่างกายของเรา ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีปัญหาโดยเฉพาะนะครับเนื้อวัวเนื้อควายเนี่ยปัจจุบันนี้พวกเราคงได้ยินคำว่า CLA หรือว่า Conjugated Linoleic Acid ซึ่งถือว่าเป็นกรดไขมันที่ผู้บริโภคบริโภคแล้วเนี่ยเราพบว่ามันช่วยลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคมะเร็งและ เส้นเลือดอุดตัน บวกกับเนื้อวัวเนื้อควายนะครับยังมี เรียกว่าโอเมก้า 3 ซึ่งถือว่าเป็น
อืม
สิ่งจำเป็นนะครับซึ่งจะจำเป็นสำหรับการทำงานของเซลล์ต่างๆในร่างกายเพราะฉะนั้นการบริโภคเนื้อวัวเนื้อควายเนี่ยเราได้สารอาหารที่ค่อนข้างจะมีคุณค่านะครับนอกจากนี้นะครับเรายังพบว่าการที่ เราคิดว่าเนื้อวัวเนื้อควายมันเหนียวเกินไปตรงนี้ก็เป็นโจทย์วิจัยที่ว่าในอนาคตเราทำอย่างไรเราจะสามารถผลิตให้มันความเหนียวมันลดลงนิดนึงบวกกับ คุณค่าทางอาหารที่มีเนี่ยตรงนี้จะเป็นจุดที่คิดว่าเราน่าจะช่วยเพิ่มปริมาณการบริโภคเนื้อวัวเนื้อควายโดยเฉพาะ ผู้บริโภคที่มีอายุน้อยๆนะครับเราคงได้ข่าวจากเมื่อสักวันสองวันว่าอย่าให้เด็กอายุน้อยๆต่ำกว่า5ขวบเนี่ยจริงจังกับการรับประทานอาหารเจมากเกินไปเพราะว่าเขาอาจจะขาดโปรตีนบางส่วนที่ไม่สามารถจะชดเชยได้จากโปรตีนจากพืชนะครับการได้รับโปรตีนจากสัตว์เนี่ยจะทำให้เด็กนะครับโดยเฉพาะเยาวชนเด็กๆเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์นะครับอันนี้ก็จึงเป็นที่มาครับ
อืม ครับก็ย้ำอีกทีนะครับว่าข้อดีถ้าผมสรุปจากที่ท่านวิทยากรพูดก็คือ มีไขมันน้อยมีคอเลสเตอรอลน้อยมีกรดไขมันที่จำเป็นในปริมาณที่ ดีกว่าคุณภาพเนื้อของที่มาจากสุกร
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้พี่น้องประชาชนหรือท่านผู้ฟังที่รับฟังรายการอยู่ก็มั่นใจได้ว่าท่านเลือกทางที่ถูกแล้วล่ะคนที่จะชอบกินลาบก้อย เนื้อวัวย่างอะไรพวกนี้นะเพราะฉะนั้นก็ให้กินในปริมาณที่พอเหมาะนะครับแล้วก็อย่างน้อยผมก็ขอเน้นว่าต้องสุกก่อนแต่ว่าคุณภาพเนื้อน่ะดีกว่าเนื้อหมูอยู่แล้วเพียงแต่ว่าก็ดูราคาหรือระยะเวลาความถี่ที่ทานเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องอยู่แล้วว่า อ้วนไม่อ้วนก็คือกินบ่อยก็ต้องอ้วนอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเทียบกันกิโลต่อกิโลไขมันน้อยกว่ามีปริมาณกรดไขมันที่
ครับ
ร่างกายจำเป็นต้องใช้เนี่ยมากกว่านะครับอันนี้ก็เรียนท่านผู้ฟัง
ครับขอ แทรกนิดหนึ่งนะครับเราคงไม่อยากจะใช้คำว่าเนื้อวัวเนี่ยมันดีกว่าเนื้อหมู นะครับคือคุณค่าทางอาหารของเนื้อโปรตีนจากเนื้อสัตว์เนี่ยมันดีทั้งสองอย่าง
นะครับ ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าถ้าใครที่โอเคมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไขมันสูงหรือว่าคอเลสเตอรอลสูงแทนที่เราแต่ท่านก็ยังชอบที่จะบริโภคเนื้อสัตว์อยู่เพราะฉะนั้นแทนที่ท่านจะเลือกเนื้อหมูท่านก็อาจจะหันมาเลือกเนื้อวัวเนื้อควายนะครับอันนี้
เป็นทางเลือก
เป็นทางเลือกนะครับไม่ได้หมายความว่ามันดีกว่าเนื้อหมูเดี๋ยว
ครับ ก็สลับมาสมมติกินเนื้อหมู5วัน7วันแล้วคอเลสเตอรอลมันเยอะ
ครับ อาจจะ ครับก็อาจจะสลับลงมาครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวผู้บริโภคเนื้อสุกรจะหันมาโจมตีว่าเอ๊ะเราไปไม่สนับสนุนการเลี้ยงสุกรนะครับที่จริงเนื้อหมูก็เป็นอาหารโปรตีนที่มีคุณภาพสูงนะครับแต่ว่าหลายท่านอาจจะ
ก็อาจจะปรับมา เลย ครับ
วิตกกังวลเรื่องไขมันอุดตันเรื่องคอเลสเตอรอลสูงอันนี้ก็ ถือว่าเนื้อวัวเนื้อควายก็เป็นทางเลือกอีกอันหนึ่งที่จะแนะนำกับผู้บริโภคครับ
ครับครับขอบคุณท่านวิทยากรครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุทธิพงศ อุริยพงศ์สรรค์ครับผมยังมีคำถามอีกว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยครับปัจจุบันถ้าเป็นผมก็นึกเกษตรอินทรีย์เนี่ยผมจะนึกถึงปลูกผักเป็นส่วนใหญ่
ครับ
ได้ทราบข่าวว่าอาจารย์ได้ทำวิจัยเรื่องกรณีการที่จะทำเกษตรอินทรีย์คือมีที่ประมาณ1ไร่2ไร่3ไร่หรือ5ไร่กับเกษตรกรรายย่อยเนี่ยถ้าเราจะเลี้ยงสัตว์ โคกระบือเข้าไปร่วมกับการทำเกษตรอินทรีย์ ทำได้อย่างไรและผลงานที่ท่านอาจารย์วิจัยเราได้ข้อมูลเนี่ยมีความที่จะแนะนำท่านเกษตรกรอย่างไรบ้างครับ
ครับก็เวลาเราเข้าไปทำงานร่วมกับเกษตรกรเนี่ยคำถามที่เรา ได้รับอยู่บ่อยๆจากเกษตรกรก็คือว่าถ้ามีที่นาสัก1ไร่หรือ2ไร่เนี่ยจะเลี้ยงวัวหรือเลี้ยงควายกี่ตัวดีแล้วก็เอามูลมันมาเป็นทำปุ๋ยอย่างนี้ถือว่าเป็นการผลิตแบบ การผลิตข้าวแบบอินทรีย์เนี่ยจะเลี้ยงสักกี่ตัวดีเราก็ทำงานวิจัยในหมู่บ้านเลยนะครับในพื้นที่จริงเลยว่าเราเลี้ยงแบบขังคอกก็คือว่า เอาวัวควายเนี่ยขังอยู่ในพื้นที่ ที่เกษตรกรมีอยู่แล้วก็เก็บมูลเอาได้เก็บขี้ขออนุญาตใช้คำตรงๆนะก็เก็บขี้วัวขี้ควายที่ได้เนี่ยแล้วก็เอาไปใส่ในนานะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือว่าเลี้ยงแบบกลางคืนขังไว้แต่กลางวันเนี่ยปล่อยออกไปแล้วก็เก็บขี้ไปใส่ไว้ในแปลงนาผลงานของเราออกมาสรุปก็คือว่าถ้าท่านจะเลี้ยงแบบขังเอาไว้แล้วเก็บมูลเอาไว้เนี่ยต้องใช้ประมาณ3ตัวต่อ2ไร่
ครับ
แต่ถ้าหาเลี้ยงแบบปล่อยนะครับเลี้ยงแบบปล่อยนี่ ขี้มันก็น้อยหน่อยเพราะฉะนั้นต้องเลี้ยง4ตัวต่อ2ไร่นะครับ ถ้าผลเอาขี้ที่ได้เนี่ยไปใส่ในแปลงนาเนี่ยเรายังพบว่าผลผลิตข้าวที่ได้เนี่ยใกล้เคียงกับเกษตรกรที่เขาใช้ ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะสรุปได้ว่าถ้าท่านอยากเลี้ยง วัวควายแล้วก็เอาขี้ของมันไปใส่นาเนี่ยถ้าเลี้ยงแบบขังคอกเนี่ยใช้3ตัวต่อ2ไร่ถ้าเลี้ยงแบบปล่อยก็4ตัวต่อ2ไร่อันนี้ก็ได้ผลผลิตได้ใกล้เคียงกับการใช้ปุ๋ยเคมีทั่วไปนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเกษตรกรน่าจะพิจารณาเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยต้นทุนการผลิตข้าวของเราเนี่ยค่อนข้างจะสูงกว่า ประเทศอื่นๆทั่วไปเพราะว่าเราใช้ ปุ๋ยเคมีกันมากนะครับมหาศาลในขณะที่เรามีการเลี้ยงสัตว์อยู่เราน่าจะหันมาแนวทางมาใช้ในการเอา ปุ๋ยอินทรีย์จากมูลวัวมูลควายนี่แหละครับเอาไปใช้ในแปลงนาของเราก็จะสามารถลดต้นทุนการผลิตได้นะครับส่วนในกรณีที่เอาไปแปลงผักเนี่ยข้อมูลขณะนี้เรายังไม่มีว่าถ้าเราปลูกผักเนี่ยเราจะต้องใช้ พื้นที่จะต้องใช้ใน1ไร่เนี่ยที่เราจะปลูกผักชนิดนั้นชนิดนี้เนี่ยเราจะต้องใช้มูลวัวมูลควายสักเท่าไหร่เนี่ยผมยังไม่มีข้อมูลตรงนี้ซึ่งก็คิดว่าเป็นข้อมูลที่ดีนะอนาคตผมคิดว่าเราอาจจะต้องจัดงานวิจัยเพื่อจะลองสรุปให้ได้ว่าถ้าจะปลูกคะน้าสักหนึ่งแปลงหนึ่งไร่เนี่ยเราควรจะมีวัวมีควายสักกี่ตัวอย่างนี้เป็นต้นครับ
ครับก็ดีนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยผมดูถ้าเกษตรกรจะทำอะไรก็จะมีค่าแรงแล้วก็ค่าวัตถุดิบ
ครับ ครับ
ปุ๋ยเนี่ย มันถ้าอาศัยคนอื่นเราไปลดไม่ได้
ครับ
ค่าแรงก็ลดยากละนะครับเพราะฉะนั้นก็โอกาสที่ทำเกษตรอินทรีย์โดยการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงโคกระบือเข้ามาร่วมด้วยก็จะทำให้ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยคนอื่นอาจารย์ครับมีข้อ
ครับ
เรียนถามอาจารย์สั้นๆอีกว่าหากมีนักศึกษาหรือตอนนี้ผู้ปกครองฟังอยู่หรือนักเรียนอยากจะเรียนสัตวศาสตร์ไม่ว่าจะเรียนปริญญาตรีโทเอกของภาควิชา อาจารย์แนะนำยังไงแล้วถ้าเกิดต้องการข้อมูลในรายละเอียดจะติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ไหนครับ
ครับขณะนี้ในภาควิชาสัตวศาสตร์ของเราเนี่ยมีหลักสูตรตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเลยนะครับเรียนตั้งแต่ตรีถึงเอกเลยและเด็กส่วนใหญ่นะครับก็เรียนแล้วก็มีทุนมีรอนให้นะครับแล้วก็ตัวเลขที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยปรากฏว่ามีบริษัทต่างๆเนี่ย
ครับ
มารับเด็กสัตวศาสตร์ถึงที่ภาควิชาของเราเลย
มาสัมภาษณ์เลยมาดูตัวเลย
มาสัมภาษณ์เลยมาดูตัวครับแม้ว่าขณะนี้เราจะผลิตแต่ละปีเนี่ยปริญญาตรีอยู่ที่ประมาณ80คนต่อปีเนี่ยแต่เราก็ยังเด็กส่วนใหญ่ของเราก็จบไปแล้วก็สามารถหางานได้นะครับส่วนปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยก็ปัจจุบันก็เพิ่มจำนวนขึ้นปีละประมาณ20
ครับ ครับ
กว่าในระดับปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกก็สัก10กว่าคนแต่เด็กต่างๆเหล่านี้เนี่ยจบไปแล้วก็สามารถที่จะหางานได้ไม่ยากนะครับถ้าสนใจนะครับก็จะสามารถติดต่อได้ที่ภาควิชาสัตวศาสตร์คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็ 043นะครับ202 362นะครับ043 202 362นะครับเรายินดีที่จะให้คำแนะนำกับพวก เกษตรกรหรือนักวิชาการหรือแม้กระทั่ง นักเรียนนิสิตนักศึกษาที่สนใจอยากจะเข้ามา ทราบข้อมูลเกี่ยวกับการเรียนการสอนหลักสูตรต่างๆจบแล้วจะไปทำงานอะไรหรือจบแล้วสามารถเอาความรู้ไปปฏิบัติเองได้ไหมอันนี้เราก็ยินดีครับ
ครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับก็คงไม่ต้องสรุปอะไรนะครับเพราะว่าท่านอาจารย์ได้บอกเบอร์โทรศัพท์เรียบร้อย2รอบแล้วก็น่าจะเป็นจุดที่จะทำให้เกิดการข้อมูลในรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับเรื่อง การผลิตโคเนื้อหรือควายนะครับเพื่อที่จะให้บ้านเราได้มีอาหารที่สมบูรณ์แล้วก็ปลอดภัยนะครับวันนี้รายการประตูมข.สู่ชุมชนต้องขอบคุณท่านวิทยากรคือรองศาสตราจารย์ดร.สุทธิพงศ อุริยพงศ์สรรค์ภาควิชาสัตวศาสตร์คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นอย่างสูงนะครับและขออนุญาตที่จะลาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังไปพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ